เนี่ย พระพุทธเจ้าก็เห็นหมู่พราหมณ์จริงๆศาสนาพราหมณ์มันเกิดก่อนพุทธ ก็เห็นพราหมณ์โอ้พอถึงเทศกาลแกก็ลงไปดำผุดดำว่ายอยู่ในแม่น้ำคงคาโอ้เป็น มันเลื่อยมาจนถึงทุกวันเนี่ย ไอ้ความเชื่อตัวนี้ว่า ใครผู้ใดก็ตามได้ลงไปอาบน้ำในแม่น้ำคงคาแล้วเป็นการชำระบาป มันฝังมาตั้งแต่ก่อนพระพุทธเจ้าเราจะมาประดิษฐานพุทธศาสนา ความเชื่อตัวนี้ฝังอยู่ในจิตวิญญาณของกลุ่มชนที่อยู่ในชมพูทวีปในยุคนั้นสมัยนั้น เลื่อยมาจนทุกวันนี้ ใครที่ไม่เคยอาบน้ำคงคา ก็ยังต้องมาเช่าโรงแรม ที่เมืองพาราณสีก็มีโรงแรมช่องเล็กๆไว้ให้นอนรอตาย ตายเมื่อไหร่ก็สัปเหร่อก็จะเอามาห่อด้วยเสื่อ เอาไปจุ่มน้ำแม่น้ำคงคาเสร็จแล้วก็มาเผา ไฟที่มันลุกโพลงอยู่ที่ริมแม่น้ำคงคาเนี่ย ตั้งแต่พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาเนี่ยจนทุกวันนี้ยังไม่ได้ดับ เปลวไฟยังไม่ได้ดับเลยครับ มันมีอยู่เห็นทุกวันเลย ถ้าใครผู้ใดมีโอกาส มาเดินทางไปชมพูทวีปหรืออินเดียทุกวันเนี่ย ไปที่เมืองพาราณสีแล้วไปดูสิครับ ที่เขาฝังเขาเผาศพกันริมแม่น้ำคงคา ก่อนจะเอาศพไปเผาเขาก็ต้องเอาไปจุ่มน้ำ เพื่อให้จิตวิญญาณมันปราศจากบาป ตายแล้วจิตมันได้ขึ้นสวรรค์เขาเชื่ออย่างนั้น ซึ่งความเชื่ออย่างนั้นเนี่ยไม่ได้ประกอบขึ้นด้วยเหตุและผล มันเป็นความเชื่อที่สืบทอดต่อๆกันมา เชื่อด้วยอารมณ์ศรัทธา ผู้รู้จริงในพุทธศาสนาจึงบอกว่าอย่าไปทำเช่นนั้น นะมันไม่เป็นจริง เป็นจริงต้องเกิดขึ้นด้วยเหตุและผลที่ตัวทำด้วยเหตุนี้ในครั้งที่พระพุทธยังมี ชีวิตอยู่ ท่านจึงได้เสด็จไปในหมู่บ้านสาละ ขอโทษนะ หมู่บ้านสาละลอลิงนะฮะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านพราหมณ์ อยู่ในชนบทของ แคว้นโกศล พระพุทธได้พูดกับหมู่พราหมณ์ว่า พราหมณ์ กุศลกรรมบททั้ง10อันได้แก่กายกรรม3อย่างที่เป็นกุศล ไม่ฆ่าไม่ทุบตีไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายไม่กักขัง นั่นคือกายกรรมที่เป็นกุศล กายกรรมตัวที่สองที่เป็นกุศลคือไม่ลักขโมย ไม่ไปเอาสิ่งของที่เจ้าของยังมิได้อนุญาตให้ นั่นแหละคือกายกรรมที่เป็นกุศล ในเรื่องที่สอง ปรากฏว่า ในยุคนี้สมัยนี้ เราศึกษากันแค่สุตตมยปัญญา จินตามยปัญญาเข้าถึงปัญญาได้แค่สองขั้น เราก็จึงใช้โทรศัพท์ขององค์กรของหน่วยงานของราชการ พูดกับทางบ้านเป็นเรื่องส่วนตัว นี่แหละครับผิด อทินนาทาน โดยไม่รู้ตัวครับเรานึกว่าถือเป็นเรื่องปกติ เราไปเอาของที่เขายังไม่อนุญาตให้มาเป็นของของตัวหรือใช้เวลาของส่วนรวมไปทำกิจกรรมในเรื่องส่วนตัว บางคนถึงกับขั้นออกไปรับจ็อบข้างนอก ทั้งที่มารับราชการอยู่เนี่ยแต่เอาตัวเองไปรับจ็อบข้างนอกอย่างนี้ประพฤติอทินนาทานโดยมิรู้สึกตัว นี่เราเป็นอกุศลกรรมบทที่พระพุทธเจ้าพูด คนที่มีกุศล กายกรรมในเรื่องที่สองต้องไม่ประพฤติเช่นนี้ ด้วยเหตุเนี่ยผู้บรรยายจึงได้เห็นว่าคนที่เข้าปฏิบัติธรรมมีมาก ยิ่งในยุควิกฤตขณะนี้เนี่ยมีมาก แต่คนที่เข้าถึงธรรมแทบจะหาทำยาได้ยาก ในครั้งที่ผู้บรรยายไปบวชและปฏิบัติธรรมอยู่กับท่านเจ้าคุณโชดกท่านพูดบอกว่า เข้ามา100คนเนี่ยปฏิบัติธรรมเนี่ยได้สักคนหรือสองคนน่ะนับว่าโชคดีแล้ว ผู้บรรยายก็เป็นหนึ่งในสองที่ท่านพูดไว้ เห็นไหมครับ มันละเอียดขนาดนั้น และสุดท้าย กุศลกายกรรมข้อที่สามก็คือ ต้องไม่ละเมิดในลูกเมียของผู้อื่น สมมุติ ลูกสาวหนีพ่อหนีแม่มาขายตัวขายบริการ ถ้าเราไป ใช้บริการนั่นแหละครับประพฤติ อทินนาทานประพฤติกาเมสุมิจฉาจาร เนี่ยเราไม่รู้นึกว่าปกติกฎหมายก็ไม่ผิด หรือกฎหมายเอาไม่เห็นไม่ ลอดตากฎหมาย หรือประพฤติผิดเช่น พ่อแม่อนุญาตให้ลูกมาขายบริการได้ แต่หนุ่มที่มีภรรยาแล้วไปเที่ยวบริการไปใช้บริการโดยไม่ขออนุญาตภรรยาเนี่ย กาเมสุมิจฉาจารผิดข้อที่สาม เรื่องอย่างเนี้ยคนทั่วไปที่สุตตามยปัญญาจินตามยปัญญาเข้าไม่ถึงนะครับ เนี่ยทั้งสามอย่างเนี่ยจึงเรียกว่ากายกรรมสามต้องเป็นกุศล นะถึงจะเรียกว่ากุศลกายกรรมหรือกุศลกรรมบทเกี่ยวกับทางกายหนึ่งไม่ฆ่าไม่ทำร้ายไม่เบียดเบียนไม่ กักขังอันที่สองไม่ลักขโมยไม่ไปเอาของที่เจ้าของอนุญาต ยังไม่อนุญาตมาใช้เป็นของส่วนตัวและอันที่สามต้องไม่ประพฤติผิดลูกเมียเขา กุศลวจีกรรมสี่ก็คือหนึ่งต้องไม่เท็จ เดี๋ยวนี้คนมันเท็จ แต่ไม่มีหลักฐานมันก็หาว่ามันไม่ได้พูด หน้าด้านๆขอโทษนะไม่รอดสายตาพญายมครับ เห็นไหม วจีกรรมเนี่ยต้องไม่เท็จต้องไม่หยาบต้องไม่ส่อเสียดและไม่เพ้อเจ้อ นี่ถึงจะเรียกว่าเป็นกุศลวจีกรรมสี่อย่างที่พระพุทธเจ้าได้บอกกับหมู่พราหมณ์ เมื่อเช้านั่งเครื่องบินมาจากเชียงใหม่พอขึ้นเสร็จแล้วก็ ทำจิตนิ่งๆเพราะว่าผู้บรรยายในงานมันเยอะก็ต้องทำจิตนิ่งว่างปรากฏว่านกกระจอกฝูงหนึ่งขึ้นมาบนเครื่องบิน เอ๊ะพอสติมันเข้ามาเอ้ามันเป็นคนไม่ใช่นกกระจอก ตั้งแต่นั่งบนที่นั่งบนเครื่องบินจนขึ้นจากเชียงใหม่จนเครื่องบินลงไม่หยุดพูด อกุศลวจีกรรมทั้งสี่นะ ไม่ได้รำคาญไม่ได้เลยแต่เขาเป็นครูสอนใจเราว่าเขากำลังสร้างเหตุที่จะลงไปเป็นเดรัจฉาน เห็นไหมครับ เนี่ยพอสติมันมาปั๊บโอ้น่าสงสาร ไม่รู้จะเป็นไงเพราะว่าเขาไม่เปิดช่องให้เราเข้า นะ ภาชนะเขายังไม่หงาย แต่เราก็ได้แต่ฟังไว้มันจะคว่ำอยู่งั้น โอ้พูดกันน้ำไหลไฟดับ ไร้สาระทั้งสิ้นเพ้อเจ้อ นั่นแหละครับ ไม่เท็จไม่หยาบไม่ส่อเสียดและไม่เพ้อเจ้อ โอ้ก็กำลังโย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 นี่ เห็นแล้วเขากำลังสร้างเหตุที่จะลงสู่อบายภูมิก็เรื่องเขานะ ข้อสุดท้าย กุศลมโนกรรมสาม ไม่คิดอยากได้ของของเขา แล้วไม่เพ้อเจ้อ โอ้ก็กำลังโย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 นี่ เห็นแล้วเขากำลังสร้างเหตุที่จะลงสู่อบายภูมิก็เรื่องเขานะ ข้อสุดท้าย กุศลมโนกรรมสาม ไม่คิดอยากได้ของของเขา เฮ้ เดี๋ยวนี้คนมันคิดตรงกันข้าม โปรเจกต์นี้ถ้าเราทำเนี่ยจะได้สักกี่ล้าน เห็นว่ามันคิดแล้ว ก็เสนอขึ้นมาก็เลยแบนมันจะจบ เนี่ยแค่คิดอยากได้ของของเขา งานชิ้นนี้เราจัดขึ้น